ค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ หมูก็อยู่ที่ตลาดเก่าจังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะว่าตลาดถนนคนเดินตอนเย็นนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ เห็นไหม
วันอยู่บ้านเลยไอ้ไอ้น้ำอยู่บ้านเลย
ผมเก็บให้หกบาท ที่สั่งไว้ครับห้าไม้
จ้า กุ้งทอดจ้า อะไรยี่ห้า
เอา ช็อกโกแลตหนึ่ง แล้วก็ กินอะไรเนยน้ำตาล คาราเมล
สิบสามหนึ่งพี่
ก็เอา เนยน้ำตาลค่ะเป็นสี่สิบเนาะ
สี่ชิ้นสี่สิบบาท
เทศบาลเมืองราชบุรีสนับสนุนเป็นคูปองนำไปแลกของกินของใช้ในตลาดในเทศบาลเมืองราชบุรี
ยังไงอะคะ
ลูกละห้าบาทจ้าเลือกเลยค่ะ มันดำๆเลย แม่ค้าลองมันเดียว
เดี๋ยววะ เอาสี่ลูกค่ะ
แล้วคนนะ
ไข่เต่าชิมได้นะคะเริ่มต้นยี่สิบบาทเลยจ้า หลังจากที่เราเดินตลาดเสร็จใช่ไหมคะหมูก็จะมาแวะทานข้าวเย็นร้านนี้นะคะร้านข้าวต้มซุยฮ้อเฮียโตค่ะมาตามรีวิวเลยค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยค่ะร้านซุยฮ้อเฮียโตนะคะเป็น ร้านข้าวต้มติดกับตลาดถนนคนเดินเลยนะคะดูรีวิวมาเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะคะหมูก็ตอนนี้สั่งอาหารไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรออาหารมาส่งค่ะสำหรับบรรยากาศรอบๆนะคะก็คืออย่างที่หมูบอกนะว่าร้านข้าวต้มติดกับตลาดเลยบรรยากาศดีมากแล้วก็ เอ่อริมตลาดตรงนี้นะคะเขาจะติดกับแม่น้ำนะคะ บรรยากาศเย็นสบายแล้วก็กำลังดีเลยค่ะ ค่ะ อาหารมาส่งแล้วนะคะ อันแรกเลยจะเป็นผัดหนำเลียบ แล้วก็ผัดไชโป๊ไข่ยำปลาสลิดค่ะ แล้วก็กุยช่าย เอ่อผัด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 กุยช่ายเต้าหู้ แล้วก็ยำสามกรอบนะคะ ทานกับข้าวต้ม เมนูมื้อเย็นนะคะ ลุยค่ะทุกคนเขาบอกว่าถ้ามาราชบุรีนะคะ ต้องทานไชโป๊ผัดไข่แบบนี้ค่ะ กับร้านข้าวต้มแบบนี้นะคะ ลุยค่ะทุกคน
สำหรับบรรยากาศนะคะโดยรอบก็จะประมาณนี้นะคะหมูนะคะนั่งแบบติดริมฟุตบาทเลยเนาะเพื่อที่จะได้แบบว่าได้บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะพอยิ่งเย็นนะคะคนก็ยิ่งเริ่มเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าคนจะมาเดินเล่นที่ตลาดแล้วก็มาแวะทานข้าวกันเยอะขึ้นค่ะ ส่วนรสชาติร้านข้าวต้มนะคะ อร่อยตามรีวิวเลยค่ะเพื่อนๆนะคะทุกจานนะคะอร่อยค่ะถ้าเกิดใครแวะมาที่ราชบุรีนะคะแล้วก็ได้มาเดินเล่นที่ ตลาดเก่านะคะก็อย่าลืมแวะมาทานร้านข้าวต้มนะคะร้านซุยฮอเฮียโตนะคะแล้วก็บวกกับ บรรยากาศช่วงเย็นๆมีเพลงให้ฟังแล้วก็ได้ทานข้าวกับครอบครัวด้วยฟินมากๆค่ะ หลังจากที่ทานข้าวต้มเสร็จนะคะตรงหลังร้านข้าวต้มเขาก็จะมีตลาดของกินแล้วก็ขายเสื้อผ้าอีกนิดหน่อยนะคะให้เราแบบว่าเอ่อเดินเดินกินของกินกระจุกกระจิกได้อีกนะคะโดยโดยรวมของตลาดก็จะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้หมูก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะ หมูกำลังจะกลับแล้วค่ะ ก็ตลาดคืนนี้แล้วก็ข้าวสำหรับเย็นนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะโอ่งมังกร เสียงเพลงอันดังนิดนึงนะ ไปแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วบ๊ายบายค่ะ